เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งออกมาแถลงข่าวแบบถึงพริกถึงขิง ชนิดที่เรียกว่าเดือดจัดเลยก็ว่าได้ครับท่านผู้ชม เสธภาคหนึ่งฉะกัมพูชาเดือด หยุดเล่นละครแล้วหันมาทำตัวเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว นี่คือหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยครับท่านผู้ชม เสธภาคหนึ่งออกมาแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่ชาวกัมพูชาบุกรื้อลวดหนามในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้ว และทำร้ายเจ้าหน้าที่คอฟอของเรา จนมีการใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางเพื่อระงับเหตุ พลตรีสุรวิชญ์บอกเลยว่าพฤติกรรมของฝ่ายกัมพูชาที่ใช้มวลชน เด็กผู้หญิงและพระสงฆ์เป็นโล่มนุษย์ เพื่อยั่วยุและสร้างภาพว่าถูกฝ่ายไทยทำร้าย เป็นเรื่องที่อารยประเทศเขาไม่ทำกัน และท่านยังฝากไปถึงผู้นำกัมพูชาด้วยถ้อยคำที่เผ็ดร้อนว่า ขอให้หยุดหลบอยู่ข้างหลังผู้หญิงได้แล้ว และยังกล่าวถึงเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเป็นละครที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างขึ้นมาไม่จบไม่สิ้น แถมยังทำตัวเหมือนเด็กที่ชอบฟ้องประเทศนั้นประเทศนี้ ทั้งทั้งที่ไทยเราเป็นผู้ใหญ่ที่อดทนมาตลอด สามสิบถึงสี่สิบ ปี อยากจะอยู่กันอย่างสันติแบบเพื่อนบ้านที่ดี แต่ฝ่ายกัมพูชาเองที่อยู่นอกกติกามาโดยตลอด ยันไม่ใช้ทหารแต่จะใช้กฎหมายจัดการขั้นเด็ดขาด พลตรีสุรวิชญ์ย้ำชัดเจนนะครับว่าฝ่ายไทยจะไม่ใช้กำลังทหารเข้าจัดการกับชาวบ้านอย่างเด็ดขาด เพราะทหารมีไว้สู้กับทหารเท่านั้น ไม่ต้องการเข้าทางตามแผนของกัมพูชาที่หวังจะสร้างละครว่าทหารไทยทำร้ายประชาชนชาวเขมร แต่ในเมื่อกัมพูชาใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือ ฝ่ายไทยจึงต้องใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ามารับมือแทน และหลังจากนี้จะมีการยกระดับความเข้มข้นขึ้นไปอีกโดยทางตำรวจภูธรภาคสองจะส่งกำลังคอฟอมาสมทบอีกห้ากองร้อยทำให้มีกำลังรวมทั้งหมดถึงเจ็ดกองร้อย และท่านผู้ชมครับ เสธภาคหนึ่งยังประกาศชัดอีกด้วยว่า หากมีการละเมิดอีกจะถูกจับกุมทันที ขึ้นรถผู้ต้องหาและดำเนินคดีตามกฎหมายไทย จี้กัมพูชาแสดงความจริงใจก่อนการประชุม อาร์ บี ซี นอกจากนี้พลตรีสุรวิชญ์ยังได้ตำหนิคณะผู้สังเกตการชั่วคราว ไอ โอ ที ของกัมพูชาที่เข้ามาในพื้นที่อธิปไตยของไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นการผิดกติกาอย่างร้ายแรง และได้ทำหนังสือประท้วงไปยังกัมพูชาแล้ว และที่สำคัญคือในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ จะมีการประชุมคณะกรรมการส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาที่ฝั่งกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ เสธภาคหนึ่งจึงขอให้กัมพูชาแสดงความจริงใจก่อนการเจรจา และขอให้เลิกทำตัวเป็นนักเลงที่อยากจะเปลี่ยนสนามค้าขายให้เป็นสนามรบ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าหลังจากนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไร และการประชุม อาร์ บี ซี จะนำไปสู่ทางออกที่ดีได้หรือไม่ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม เรื่องนี้มันเดือดจริงๆใช่ไหมครับ ถ้าคิดว่าข่าวนี้แซ่บถึงใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆแบบนี้ แล้วมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับว่าท่านคิดว่าอย่างไรกับเรื่องนี้